Ok đâu phải về vậy thì đến hết rồi đó miss morning coffee hay tập blog rồi đấy. tao quên nhảy mà tao về, mà tao quên đã tao lấy thôi thì thôi chịu phô. ufo nhau ufo. mình nước phô mình tao phô. quan hệ vật lý nhau thì ai quay loay hoay đã. palá quả ganh no. hóm, ngon, ngon, เนาเจ้าเนี่ยเลยอางยนเนื้อมูวีนาะเอาไวตลกลมกล่อมเนี่ยบ้ากวมนาเนมูวี่ดอกบ้ากวมอย่างเด่เนี่ยอูบไลนเด่ครเนีอฮเล่ชิพัดดูท่าชิพัดดูท่าางยนสวล์นาะมีชิพัดดูท่าตะกีเตอร์เรมตุกเีเตอร์มีอ๋อชิบาดท่าอยกาจูอ๋อทักแค่มันก่าวเลยนั่พูดว่ายิ่อโอเคเจ ตะวันย่าเรื่องสาซาเรื่องอน้อนาวิบลนี่น้มุกิตูเนี่ยเตี้ยเนี่ยขนาดเด็ดปอยสินี่แต่ใครโอเคตุบุตุบอยเยชีโอเคไม่ไม่เลิ่มมุกิตูใครมันจะดูตัวลอยเนี่ยปลาทูอ๋อกูแล้วไดปลาทูปลาทูมุกิตูเนี่ยปลาทูอ่าอร่อยอร่อยเจ้าด้าเนาะสูตรน้องวายุอืมได้ลองชิมแล้วจะจิตใจเต้าดานน้องวายยันหนกระจุ้ยเตอเจ้าด้า แต่ไครแต่ตบูชาล่เนี้ยเอาไว้เนี่ยปาทุกตูลปอ๋อโอเคเอาไว้ขี้คาาคาปากาด้วยตนนี้สักหอจีหนอใจแต่ต้นนี้พดมันดูพูดมาตาพูวัวเล็กาจหรอกอลุงเนียงน้องวายุและน้องมันตาดิเล่น้องอาชีน้องอาชี เอ็งเดินนี่ตังคอะไรกูเสลอยต้าบุตเสียด่ต้าบุตชิงเต้าบุตพอเออเอาไว้ดิมึงมึงอมึงเราพูดอะไรกเอาไว้ดันเอาไว้ดันมึงทำไปเจียบกูไม่เป็นไรนี่โต๊ะโต๊ะนี่โต๊ะอุบล้ออุบล้ออี๋อ้าวแต่มาอดีตศิษย์อดีตศิษย์โต๊ะดิบานอ๋ออดีตศิษย์โต๊ะดิบานอ๋อนี่โต๊ะอุตโต้โอเคโต๊ะอื่นอ่ะนี่คือใครอดีตศิษย์อดีตศิษย์โอเลยคอยอดีตศิษย์โอเลย น้ำพริกงาปากเะยเต่ปูเชลล์นี่ยนี่ตอุ่นใจเตปูเดปอมกิโตนี่ต่าอี่เต่าโมกิโต้เนี่โตอุ่นเตเอาเว้าได้เอะแตนี่ตั้งใจแบบไมเลยนี่ยคันเนี่ยเต่เลยเยียชีโอเคตัวันยาเวเฮอาทัศกเจพวกเนอทำใจแล้กขอบสีมันดูพมตาพูดโอ้ดังตัดดลอลอลอ เออดีแล้ลอออุะอับปวยน่ากินาด้ชอนด้เล่มนเอออปุนี่ดีล้ลอจีรอบปุยจะดูบบเออม่มเลตาจานครจะดูเจลบ่ตานใครตาเวตาคลอนาตามาลยใหตาตาเราบีตาลรต่อตาใหม่มาปีบ่เวตาจุเลยา่คอีลายเทนเพิ่มดึงตาตาใครว่าก้อยกันหน่วยตาไครไอ้ว่าก้อยใหญ่เลยว่าพอเราได้เลยบนาเครือขีนอยู่ก้อยได้เลยแอ๋แก่กว่งยองก้อใหเลยนะกกอบ้านเา ตีหน้าเลยปะอรไอ m o r n i n g Coffee โอเคไปเอาดอฟูดอเินต์อกอกชี่ยมาจากทาหลอดตัอท่าลอชอองใจดบาดดเปอเอดุมุดก่อ่พม่เหบาเลยเมลากเนาะแล้ี่เกี่ยวลนี่นี่เราไม่ชอเมลเราไม่ละกีเด็เลยโอ้ดา เจี๋ยวเราคอฟฟี aky, ่ซเกลับปาตเลเล่เรคนยามมาแล้วเรรินีตูเดินเพื่อเมย์สฮพรสนีอย่ดอ๋อให้ชิญไพรสินีเหนียวๆอ๋มือผมเมอโพพุตาควาูคือเม่์เ๋ยวใ้ผมมือตาโปรดเดเียเกลอไปสิอ่ออุดมเมลบอกเนาะกาว่ากเมลบอกโอเคยันะอย่าูดเไปเอย tedo lâu lâu cuối tuần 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 nó tuần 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 nó tuần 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 chị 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 Đọc chị đi, chị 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 chị